สวัสดีพี่ๆและเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับ Money PS เช่นเคย เราก็มาในของแอปพลิเคชันที่สามารถหาเงินได้จากการเล่นเกมสำหรับใครที่ชอบชอบเล่นเกมนะครับผม ก็มาในของแอปนี้เลย ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ยังถอนได้ตามปกติและยังจ่ายอยู่นะครับ จ่ายดีด้วยนะ ก็มีคนเล่นๆแล้วสามารถถอนได้ ซึ่งถ้าใครติดตามผมมาแล้วก็เห็นว่ามันถอนได้จริง ซึ่งผมได้ทำคลิปวิธีในการสมัคร คลิปวิธีในการถอนและผมถอนมาให้ดูแล้วก็กดลิงก์จากใต้คลิปไปดูได้เลยนะ ในของแอปนี้ก็จะทำการถอนเงินเข้าในของ PayPal นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มี PayPal ก็มาทำด้วยกันแล้วเก็บเงินรอให้ทางของ PayPal เปิดแล้วค่อยทำการสมัครบัญชีใน PayPal และทำการถอนเงินจากแอปเกมนี้เข้าในของ PayPal ได้ แต่ถ้าใครบอกว่าไม่มี PayPal ไม่อยากทำไม่อยากเล่นเกม ก็ไม่เป็นไรครับผม ไม่เป็นไรไม่ผ่านก็ได้สำหรับใครที่มีแล้วเป็นสายเล่นเกมด้วยก็อย่าพลาดในของแอปนี้เลยนะเล่นเกมนะครับผมหาเงินเข้าในของ PayPal ได้นะครับ โอเค ก็ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ทั้งหมดสามดอลลาร์นะครับ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณเท่าไหร่สามดอลลาร์จุดยี่สิบนะประมาณหนึ่งร้อยบาทมั้ง ก็หนึ่งดอลลาร์อยู่ที่ประมาณสามสิบเอ็ดบาทใช่ไหมครับผม ก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยบาทแหละครับผมเราประมาณใกล้ๆหนึ่งร้อยบาทเลยนะ ก็วันนี้เป็นวันอังคารด้วยนะครับ ในของ Time Account ก็คือทุกๆวันอังคารเขาจะมีให้เราลุ้นนะครับ หรือทุกๆเจ็ดวันเนาะ ถ้าเราล็อกอินครบเจ็ดวันเขาจะมีให้เราลุ้นเงินดอลลาร์ด้วยนะครับ ก็ลุ้นจากตรงนี้เลยนะ นี่ลุ้นเงินนะครับ กดไปเลยนะ กดเข้าไป ก็มาลุ้นเงินนะครับ นี่นี่ถ้าเราล็อกอินครบเจ็ดวันนะครับผมก็จะมีสิทธิ์ลุ้นเงินดอลลาร์นะครับ ก็อยู่ตรงนี้ ลุ้นตั้งแต่ ศูนย์ จุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์นะครับ หรือว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ดอลลาร์ถึงประมาณสองดอลลาร์ละมั้ง น่าจะถึงใช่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 ถึงสองดอลลาร์เลยครับผมอะเรามาลุ้นดูว่าเราจะได้ประมาณเท่าไหร่นะ น่าจะได้สักประมาณนั่นไงครับผม <laughs> ยังไม่ทำพูดเลยมาแล้ว ได้อยู่ที่ผมได้มาอยู่อ่า ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์ คิดคิดประมาณสามบาทนะ ได้ประมาณสามบาท ไม่น่าจะใช่ฮะ <laughs> น่าจะอยู่ประมาณนั้นนะฮะ ถ้าคิดมา เนาะ ก็ได้รับเงินดอลลาร์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เงินก็ขึ้นมาแล้วใช่ไหมไอ้นี่ก็ขึ้นมาแล้ว และสามารถเชิญเพื่อนๆได้นะครับผมนะ ตรงนี้ก็คือการรับเหรียญ รับตั๋ว อันนี้ผมเรียกว่าตั๋วแล้วกันนะ คนอื่นเรียกว่ายังไงผมไม่ทราบเหมือนกัน ตรงนี้ผมเรียกว่าตั๋วนะครับ รับตั๋วตรงนี้ ถ้าเราได้ตั๋วเยอะๆ ก็สามารถเอาไปลุ้นเงินดอลลาร์ได้ ลุ้นเงินดอลลาร์ก็ประมาณ ห้าร้อย ดอลลาร์เลยนะ แต่ถ้าอยากได้เยอะจริงๆ เราต้องเล่นให้ให้ได้ตั๋วเยอะๆ เยอะที่สุด และไปลุ้นเอาเงินดอลลาร์นะครับ การลุ้นเงินเราเข้ามาดูในของตรงนี้ เขาจะมีเวลาให้เรา เจ็ด วันนะ อันนี้เหลือเวลาสักประมาณอีกห้าวัน สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ ให้เราลุ้นเงินดอลลาร์นะครับ ลุ้นเงินตรงนี้เลยนะ ลุ้น ถ้าเราได้อันนี้สักประมาณ หนึ่งแสน ตั๋วนะ ถ้าเราเป็นสายเล่นเกมอยู่แล้วเล่นประจำครับผมนะ แล้วสักประมาณ หนึ่งแสน ตั๋วก็เอาไป เผื่อเรามีลุ้นได้เงินดอลลาร์ด้วย เดี๋ยวเรามาดูว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่ อันนี้นะ ก็อันนี้ก็เป็นการดูวิดีโอหรือว่าดูโฆษณาลุ้นรับ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ แต่ว่าคงถ้าโชคดีจริงๆเผื่อได้นะ ก็มีคนได้นะครับ แต่ก็อาจจะคนไทยผมยังไม่เห็นนะ แต่ว่าคนต่างชาติเห็นได้มาอยู่เยอะนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี ห้า ดอลลาร์ แล้วก็ หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ ก็การดูโฆษณาแล้วก็ดูโฆษณาช่องนี้ให้เต็ม แล้วก็รับเงินดอลลาร์ไป ก็ประมาณนี้ อันนี้ ห้า ดอลลาร์ก็เหมือนเดิมนะครับ ดูโฆษณาไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรากดดูตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือที่เราเอาตั๋วจากตรงนี้นะครับผม เขาจะลุ้นให้เรานะครับ ลุ้นเงินดอลลาร์นะครับ กดเข้าไป อ่า นี่ครับผมอะ โอ้ อันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งได้สูงสุดถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะ ถ้าตีเป็นเงินประมาณเท่าไหร่ โอ้ เกือบหมื่นเลยนะฮะ เกินหมื่นบาทเลยนะ เกินหนึ่งหมื่นบาทเลยนะ ก็อันดับที่หนึ่งก็ได้ประมาณนี้นะครับผม ตั๋วที่เราจะเอาแลกได้นะครับ ก็เป็นตั๋วทองนะครับ ที่เราต้องมีขั้นต่ำก็คือ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น ตั๋วนะ ประมาณแรกที่สองถึงที่ห้าได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ และที่หกถึงที่สิบได้ ยี่สิบห้า สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยได้ หนึ่ง ดอลลาร์ ก็อยู่ราวๆประมาณนี้ ก็อยู่ราวๆประมาณนี้ การที่เราจะลุ้นก็คือเราต้องมีตั๋วตรงนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ครับ เพราะว่าเขาเขียนไว้ตรงนี้นะ ขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น เขาถึงจะลุ้นมาให้เรา ก็คือเขาจะลุ้นมาให้เราน่าจะเป็นวันอาทิตย์นะครับ เขาจะสุ่มว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่รับเงินที่ได้รับเงินไปนะ การเล่นเกมเหรอ เดี๋ยวเรามาดูการเล่นเกมนะครับ อ่ะ ก่อน ก่อนที่เราจะไปดูการเล่นเกม ก็เรามาตรงนี้ก่อน ตรงหน้าโปรไฟล์นะครับ ของทุกคนมันจะมีโปรไฟล์เนาะ กดเข้ามาได้เลยนะครับ นี่สำหรับใครๆที่อยากแนะนำเพื่อน อยากเชิญเพื่อนก็สามารถแนะนำแล้วก็เชิญเพื่อนมาได้ ถ้าเราเชิญเพื่อนเราก็จะได้เงินดอลลาร์อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ แล้วก็ได้ตั๋วอยู่ห้าร้อยนะครับ การเชิญเพื่อนก็แค่กดตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่าเชิญเพื่อนใช่ไหม เราทำการกดเข้าไปได้เลยนะ อ่า นี่กดมาปุ๊บก็อยู่ประมาณนี้ ตรงนี้ก็คือ อ่า ตรงนี้ก็คือรหัสแนะนำของเรา ถ้าเราจะคัดลอกเราก็กดจากตรงนี้ได้เลย หรือเราจะคัดลอกลิงก์เรากดแชร์จากตรงนี้นะครับผมอ่ะ แชร์นี่ กดจากตรงนี้นะฮะ นี่กดแชร์เข้าไป ปุ๊บ นะครับ อ่า มันจะมีเข้ามาแล้วก็ให้เราคัดลอกลิงก์ไปเลยนะ นี่คัดลอกเข้าไป แล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนๆได้นะครับผมอ่ะ อืม ก็จะได้รับค่าเชิญด้วยค่าเปอร์เซ็นต์จากในการเชิญด้วยนะครับ การเล่นเกมนี่ก็เล่นมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ประวัติของผมนะฮะ เราเราประมาณนี้เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันดีกว่า เรื่องในการถอนถอนได้จริงนะครับ ผมได้ทำคลิปวิธีในการถอนเอาไว้แล้ว ทุกคนสามารถไปดูได้นะครับผม โอเค เราจะไปเล่นเกมอะไร เดี๋ยวเรามาเล่นเกมนี้ดูนะ นี่นี่นี่เกมมีเยอะมากครับผมอะเกมมีเยอะมาก เดี๋ยวลองเล่นดูว่ามันมีอะไรมาให้เราเล่นบ้าง รอเต็มรอเต็ม อ่ะกดเข้าไป ไอ โอเค กดไปเลย play เริ่มเกม เตะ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 แจ๋วครับผมอะ <laughs> นี่ใส่ว่างๆว่างๆไม่มีอะไรทำมาเล่นมานั่งเล่นเกมหาเงินได้นะครับผมอะ ใครเครียดด้วยได้เงินด้วยนะ อืม แค่เราเล่นเกมผ่านข้ามเวลาก็สามารถได้เงินได้ อุ้ยผมพลาดไปอายา นี่ก็ได้ตั๋วมาได้ตั๋วมาตรงนี้ แล้วเราเก็บตรงนี้ให้ได้เยอะๆ ถ้าเรายิ่งได้ยิ่งเยอะถือว่าเรายิ่งมีโอกาสได้เงินนะครับผม ถ้าเรา ตั๋วน้อยๆ เราโอกาสได้เงินก็ถือว่าน้อย แต่ถ้าเราได้ตั๋วเยอะเราก็มีโอกาสได้เงิน เยอะ แล้วก็มีโอกาสได้เงินชัวร์ๆนะครับ อ๋อวิวเวลแตกวิวแตก อ่ะ ไม่ดูแล้วกัน ถ้าเราดูวิดีโอเราก็จะได้ ถ้าเราดูโฆษณาตรงนี้เราจะได้อ่าตั๋ว คูณสองนะครับ โอเค กดแพรอันนี้เขาให้เราเล่นอะไร นี่เกมอะไรเนี่ย โอ้ย เสียงดังเกินไป แป๊บแป๊บแป๊บขอลบเกมก่อน ลบเสียงก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยว อันนี้เล่นยังไง <laughs> ตายแล้วเล่นไม่เป็น เอ่อ กดปุ๊บ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อืม น่าเล่นเหมือนกันนะ เอ้ย <laughs> ชน โอ้ ไปไม่ถึงไหนเลยตายซะแล้ว ก็การเล่นเกมถือว่าเล่นสนุกสนุกไป แล้วก็ หาตั๋วตรงนี้ไป เอาไปแลกเงินได้นะ อืม ก็น่าเล่นนะครับผมฮะ ใส่เกมอย่าพลาดแล้วกันนะครับผมนะ ถือว่าเป็นแอปดีๆที่เล่นเกมแล้วได้เงินเลยนะครับ โอ้ ตรงนี้มีตั๋วอะไรครับผมอยากรู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวลองกดไปดู เป็นของการทำแบบสำรวจหรือแบบสอบถาม หรือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่เราจะต้องโหลดมานะครับ นี่ก็ตามที่บอกไว้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นการโหลดเกม โหลดแอปพลิเคชันทำแบบสอบถาม เราก็จะได้เหรียญหรือว่าได้ตั๋วมาเยอะๆนะครับ จะมีสิทธิ์ที่เราจะได้รับเงินดอลลาร์ง่ายขึ้นนะครับ นี่เรามากดตรงที่เงินดอลลาร์ก็เป็นของหน้าเมื่อกี้ และกดตรงที่ของขวัญแป๊บนะครับ อันนี้คือแบบสำรวจนะครับผมนะ อันนี้คือแบบสำรวจนะครับ ตรงนี้แบบสำรวจ เดี๋ยวเรามาดูของวินตรงนี้ โอ้โห ตรงนี้มีคนที่ได้เงินดอลลาร์เยอะที่สุดด้วย นี่ครับผมอะ เขาได้สามโอ้ยหกพันดอลลาร์เลยเหรอหกพันนี่ ได้เยอะนะครับผมอะน่าจะเป็นน่าจะเป็นยูทูบเบอร์นะครับผมที่ดังๆ แล้วก็แนะนำคนได้เยอะๆนะครับ ถือว่าได้เงินเยอะมากนะจ่ายจริง ผมได้มาแล้ว สิบสาม ดอลลาร์นะครับจุดสามศูนย์ก็ได้ประมาณ อ่าสามร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็มียอดสำหรับมีอันดับแล้วก็ผู้ที่ได้รับเงินด้วยนะครับ นี่อยู่ตามนี้เลย นี่อยู่ทุกคนสามารถไปดูได้นะมาดูได้นะครับ ก็เราเราประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจก็มาทำด้วยกันได้ในของแอปเล่นเกมหาเงินฟรี ถ้า ไม่จำเป็นต้องเน้นนะครับผมว่าจริงจังในการหาเงินก็ได้นะ เน้นแต่ว่าว่างๆนะครับผมไม่มีอะไรทำมันนั่งเล่นเกมฆ่าเวลาคลายเครียดก็ มากดเกมไหน อยากเล่นเกมไหนก็กดเข้าไปได้เลยเล่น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 ไป พอเบื่อเบื่อแล้วก็ออกเกมแค่นี้พอแล้วนะครับผมนะอืม ก็มีประมาณนี้ นะครับผมวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกันในของแอปพลิเคชันเกมสามารถหาเงินเข้าในของ PayPal ได้นะครับ ใครสนใจก็สามารถมาทำด้วยกันได้กดลิงก์จากใต้คลิปมา กดลิงก์จากใต้คลิปไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใน Play Store และก็สมัครเล่นได้เลยนะครับผมลิงก์ คลิปวิธีในการสมัครคลิปวิธีในการถอนเงินผมทิ้งเอาไว้แล้วนะครับ วันนี้ก็มาเพียงแค่นี้เนาะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็รอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผม บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ